อะหังสุก oh ิโตหูม um ิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอะหังนิทุโโหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อะหังอเวโรหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอะหังอพยาปัจโชหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะหังอนิโคหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตตานาังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไทั้งสิ้นเถิดสเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันแลกกันเลยอัพยาปชาหหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอะน,นิคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัต,ตานางปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิอทังมีมาตาปิตุนังหูตุสุขิตาหุนตุมาตาปิตาโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มาราด,าาามดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยตินังหัวตุสุขิตาโหนตุยาตะโย ο. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมุรูปัชชายาจาริยานังหัวตุ สุขิตาหุนตุครูปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพเพเทวตานังโหตุสุขิตาหุนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพเพเตนาโหูตุสุขิตาหุนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปลตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปลตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพเพเวรีนานหูตุสุขิตาหุนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทางสัพพสัตตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำกัดข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศ์สานายาและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน